ค่ะวันนี้มารับคำท้าของพี่ซินเดอร์นะคะ เป็นร้องเพลงในบุพเพสันนิวาสเนาะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาร้องเพลงอเจ้าเอ๋ยถ้าผิดเพี้ยนโคตรผิดหรือว่าโคตรเพี้ยนนะคะ ก็ขอโทษนะ ไม่มีดนตรีนะคะเราร้องสดไปเร็วกันเลย อันนี้นะคะเรายังไม่ได้ดูเลยนะคะ ว่าพี่ซินเดอร์เนี่ยทำคลิปร้องเพลงหรือยังก็ ถ้ายังไม่ทำขอท้าต่อนะคะ เพลงของบุพเพสันนิวาสนี่แหละ โอเคไปเริ่มกันเลย วันนี้มาฉากใหม่นะคะ หลัว อ๋อ เจ้า เอ๋ย เคยรู้หรือไม่ ตรงนี้ ยังมีใคร หายหรือไทยห่วงหา อ๋อ เจ้า เอ๋ย งามประกายนภา ขอมองไม่ยอมนิทราขอชื่นตาให้พี่ชื่นใจ กลัวฉันกลัวว่าฉันจะลาจากฟ้าไกล กลัวฉันกลัวว่าใจจะขาดเมื่อร้างรา กลัวฉันกลัวอเจ้าจะไกลไม่เห็นหน้า กลัวชะตาจะมาพากเรา แล้ว เพียงเมื่อนั้นที่จะทำทนได้หรือไร เพียงยิ้มมาหัวใจเบิกบานคลายทุกเศร้า เราหนอ เรา ข้าหนึ่งถึงอ๋อเจ้าเอ๋ย